กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เดี๋ยวสาวทองสิมาผัดผักมื้อนี้ ผักรวมเนาะ ผัดผักรวมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผัดผักก่อน ผัดผักแล้วก็สิตำแตงพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเนาะ ตำแตงกิน อยู่เฮือนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไป ผักรวมก็เฮ็ด แกะ สบายดีแล้ว สบายดีแล้วบ่
สบายดีบ่
โดย
ได้เลย
ก่อนแล้วก็ตามไปตกนะ
แล้วตู้เย็นนั่นแหละ
ฮะ
ตู้เย็นนะ
เอาออกมาจากตู้เย็นเลย
ใส่ตามใจให้บ่
โดย ใส่ตามใจ ใส่ตามใจเลย ตำแซ่บๆ กินกับไข่ต้ม ผัดน้ำมันหอย ลูกชายสาวทองกินบ่ได้เป็นเลย ของมีประโยชน์กินบ่เป็น ใช่ แม่นบ่ น้องวิวมากเลย น้องวิวมักได้ค่ะ แต่ลูกชายบ่กิน ลูกชายกินบ่เป็น ของมีประโยชน์บ่กิน น้องชายกินแต่ตำบักหุ่ง แม่นบ่ลูก แซ่บแหละเจ้าคือกิน น้องวิวนี่เพิ่นมักได้ผัดเผ็ด แต่น้องสาวทิพย์เพิ่นว่าบ่มักเผ็ด มันสุกแหน่จักหน่อย โอ้ยร้อนเลย เอาข้าวสู่ลูกชายกินก่อน โอเค ประมาณนี้เลย รอดอยู่บ่น้องสาวทิพย์ อันนี้เป็นไข่ต้ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้องสาวทิพย์ตำก่อน เป็นได้ลูก
แม่
ไปจ้ะ ไป
แม่ก็นั่นแดดนะแม่
ไปเช็ดโต๊ะไว้ ไปเช็ดโต๊ะไว้ เจ้าตำบ่เป็นเนาะ ขายหั่นละเสียเงิน ตำบ่เป็นมันก็น่าแดก มะกอก ตำให้เนื้อหวาน กินเพิ่นสิกินแต่ตำแตง ผัดกันกินซะ กินบ่เป็น พี่เด้ย มาเอาไหมลูก แล้วเลย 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 ได้มาเอาไหม ตำแตงไข่ต้ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ผัดผักรวม ผัดเห็ดเนาะ มาไหมลูก เอาไปจัดโต๊ะนี่ อันนี้ขนมจีน เอาไข่ต้มให้ลูก
แม่ บ่มีไปได้บ่
บ่มีซะบ่ เสียบไปหั้นได้ล่ะ
ขาดบ่ลิง
ฮะ
แม่บ่ลิง
บ่ คือบักหลายๆ นี่สิว่า เอาไปล้างนะ คือบ่เอาบ่วงยาวมาให้แม่
ไปแล้ว
นะ ตักข้าวเถอะ เอาคือบ่ตักข้าว เจ้าบ่กินข้าวนะ
กิน
กินข้าว
กินข้าวต้มกัน
แม่สิกินข้าวปุ้น ปุ้นกับตำแตง
ตัก
ตักยัง คือบ่เอาจองมา เออ ตักข้าว
เดี๋ยว
ได้แล้ว
ติดคอแล้ว
ไปเอาน้ำซอสมาที่ น้ำซอสนี่ค่ะ
กินได้
ซอส น้ำซอสมันอยู่พุ้นบ่ลูก กินกับน้ำซอสมัน มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ บัดนี้ ทองก็กินตำแตง ตำแตงกับมัน
แล้ว ที่ถามบอก
ไข่ต้ม ใช่ผู้สอดมันนี่ค่ะ ซอสแม็กกี้เห็นไหมลูกอยู่ใส่
โอ้
มาพ่อแม่พี่น้อง กินน้ำกันเนาะบัดนี้ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าสะท้องได้เนี่ย แม่นแม่นลูก
ไม่ใส่เลย
ใส่รส สะท้องคือจะกินบ่ได้กินแบบซี่จะโดน กินมากินกับข้าวแซ่บอะ ว่านนี่แม่ตามกินกับแม่อยู่ เด็ดปากฮะ วิธีกินข้าว กินบ้างแน่นี่ แซ่บ
ไข่เจียว
ของมีประโยชน์ได้ด้วย
ไข่เจียว
ตักน้ำมันละแซ่บ กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซีเนาะ ทุกคน ตำแตงกับผัดผัก แซ่บไปต่อ เมี่ยง
นะ ไข่เจียวไทย
มากินข้าวกับน้ำ
ก็มาไข่
หืม
มันเป็นเขาเนี่ย
มาก็กิน ใช่ปะ ไม่ คือว่าคมจ้ะ บอกอยู่ให้กินดีๆ
เอาใช่ไหม
แกะก็ลูกใช่ปะ ใช่ปะ ตักน้ำใจด้วยมันยังแค่ อย่างเนี้ย ค่ายา
เจ้าเอาลงมาบอก
อย่างดึงไว้กินเนี่ย อาปากกว้างแบบ เอาบุกินมาขอบคุณ
ยังไม่อยาก ถ้ากินจะไข่ครับ กินก็ไข่แค่กับอะไรอย่างนั้น
กินบ่เป็นน้องเสือเพชรนะ ถ้าจริงอันนี้ไม่มีประโยชน์ กินบ่เป็น
เรียกนะ
แซ่บได้ เจ้าบ่เคยกินเบิ่ง กินแล้วมันสิรอ รอขึ้นในรูปมา กินบ่ผู้ชม เจ้าอยากรอแต่ว่าเจ้าบ่กิน
พักพักเยอะ
มันอาหารมีประโยชน์
ก็คือมากิน
มีประโยชน์เนาะ แล้วมันก็แซ่บ บ่เชื่อกินปะ เอาบ่ค่ะ ให้บ่
เอาแซ่บ
กินละลายแม่บอกมันจังอ้วน อยากผัดให้ลูกกิน อาหารดีๆลูกก็กินบ่เป็น กินเป็นแต่ผัดกะเพรา มันบ่
ปกติ
หืม
จะเอาใส่ให้
บ่แม่นหมากกะถิน ถั่ว ถั่วลันเตา หมากกะถินไม่ใช่
คือสำหรับ
บักหมากกะถินจะเป็นเยอะ หมากกะถินเพิ่นว่า พ่อสิเพิ่นยี่ห้อเลย ถั่วลันเตาแพงคือหยัง ขีดหนึ่งฮะ ขีดหนึ่ง 5,000 แต่ลูกกินบ่เป็น
กินได้เบิดทุกอย่างเลย
หืม อืม
หลายห้องแล้ว
เอาไปแล้ว
แม่จะเอาอีกบ่ตอนนั้น
หืม
จะเอาอีกเรื่องนึงบ่
เอานะ
เอาเขา
แม่ไปเอา
เจ้าไม่เอาเลยบ่
หืม ข้านังกะ ยางมันดึงเขียว
แม่ที่บนมีน้ำแล้ว
อืม
แม่ไปใส่บ่แม่
แม่
มันเป็นยังไง
ต้องเปลี่ยนทุกเดือน กินข้าวกับลูกชายมัน พอโดนที่ได้กินน้ำกันที่นึง เพราะว่าเพิ่นเลิกเรียนมาเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวเลย เขาเลยบ่ได้กินข้าวกัน ช่วงเล่น โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่าเนาะ กินข้าวกับลูกชายคือเก่าพ่อแม่พี่น้องอยู่เพื่อนอยู่ซ่านของเราเองเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบพระบาทสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุโขสุคนเนาะ
สบายดีป่าลูก